TOURU SEN เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม TOURU SEN นะครับ อยู่กันในเกม Raycity Server Rebirth นะครับผมก็ก่อนอื่นต้องบอกกันหน่อยนะครับว่าเราห่างหายกันมา 3-4 วันเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่ผู้พัฒนานะครับเขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ ping นะครับ แก้หน่วงเซิร์ฟเวอร์หลายๆอย่างนะครับ ของต่างประเทศด้วยของบ้านเราด้วยนะครับ แล้วก็แก้ในเรื่อง ของ patch นะครับผม patch ที่เป็น patch ตอนนี้สามารถเก็บเลเวลคนตั้งแต่ 35 ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ตัน 35 แล้ว ก็ มีเพื่อนๆนะครับที่มาเริ่มเวลกันแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกบางกลุ่มคนนะครับ ที่เขาก็ยังไม่ได้เริ่มเวลนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์อยู่ในสถานภาพที่ ผมว่ามันน่าจะใช้คำว่าไม่พร้อมก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีผู้คนนะครับที่ ยังอัพ patch ยังอัพ patch ไม่ได้ แล้วก็ยังเข้าเกมไม่ได้ ไอกรณีนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถแก้ได้โดยการนะครับ ใช้เน็ตมือถือนะครับ อัพ patch ก่อนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เข้ามาในหน้า login ของเกมเนี่ยก็ใช้เป็นเน็ตบ้านนะครับ เพื่อที่จะเล่นเกมได้นะครับ ตอนที่เราอัพ patch เนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้อัพนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องVPN หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมกรณีนี้ผมเคยเป็นกับเกมมือถือนะครับ ผมก็แบบก็ใช้เน็ตมือถือ แล้วก็อัพ patch เสร็จแล้วก็ค่อยมาใช้เน็ตบ้านในการเล่นนะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็เล่นได้แล้วนะครับ ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่มาเก็บเลเวลในช่วงนี้นะครับ ก็ ระวังหรือว่าชั่งใจไว้นิดนึงนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะโดน rollback นั่นเองนะครับ ก็ rollback คำว่า rollback เนี่ยเพื่อนๆก็หลายๆคนยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆให้ฟัง rollback เนี่ยก็คือการที่ผู้พัฒนานะครับเขาจะย้อนเวลากลับไปในช่วงที่ ยังไม่เกิดปัญหาแล้วก็ ยังไม่มีอะไรที่เป็นผลเสียกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วเขาก็จะย้อนกลับไปแก้ปัญหา แล้วก็ค่อยเปิดให้เล่นกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เซิร์ฟมันมี bug หลายๆจุดนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของผู้เล่นที่ทำการ refund ด้วยนะครับ refund นี่ก็คือการเติมเงินนะครับ แล้วก็ ดึงเงินคืน แต่ว่ายังใช้ cash ได้นะครับ ก็ตอนนี้มีปัญหาหลายอย่างเลย แล้วก็เนี่ยปัญหา refund เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของผู้เล่น ของผู้พัฒนาที่เขาต้องรีบแก้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีผลเสียนะครับในการแบน ในการโดนแบน แล้วก็อาจจะมีผลของเรื่องแบนเป็นลูกโซ่นะครับผมอันนี้ยังไม่รู้นะครับว่า มันยังไงนะครับ แต่ว่าผู้พัฒนานะครับ หรือว่าแอดมินในกลุ่ม Discord เนี่ยเขาก็ออกมาเตือนนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆเล่นในช่วงวันที่ 19 หรือวันที่ผมหลังจากผมลงคลิปไปเนี่ยก็ ระวังเรื่องซื้อขายเป็นเงินจริงนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย cash นะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ระวังนิดนึง เพราะว่า อาจจะมีคนที่เขา refund แล้วก็เอา cash มาขายเพื่อนๆก็ได้นะครับ อาจจะโดนแบนพ่วงไปด้วยก็ได้ อันนี้ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะโดนแบนมาตรการเด็ดขาดแค่ไหน แต่ก็ระวังกันไว้นิดนึงนะครับ โอเค ข่าวสารที่ผมมาพูดวันนี้ก็อาจจะสั้นๆแค่นี้แหละครับ ก็ มันไม่มีอะไรมากเนาะผมแค่อยากมาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังแล้วก็ได้รู้กันนะครับผมเพราะว่ามีบางคนก็ไม่ได้ติดตาม Discord นะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารของทางเกมเลยแล้วก็ไม่รู้บางคนเขาก็ไม่รู้เขาคือบางคนเข้าไม่ถึงนะครับ ว่าจะสามารถติดตามข่าวสารได้ทางไหนบ้างนะครับ ผมก็ เป็น กระบอกเสียงนะครับ <laughs> เชียร์พูดเหมือนเลือกตั้งเลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆ ก็วันนี้ก็ที่พูดก็สรุปอีกทีก็คือ การอัป patch ถ้าเพื่อนๆตอนเพื่อนๆที่เล่นที่จะเข้ามาเล่นในวันที่ 19 เนี่ยก็ ให้เปลี่ยนเป็นเน็ตมือถือแล้วก็อัป patch ก่อนแล้วก็เข้ามาหน้า login ค่อยเปลี่ยนเป็นเน็ตบ้านนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ปลดล็อกเลเวล35 แล้วใครจะเวลก็เวลได้นะครับ แต่ว่าใครที่ยังรอเซิร์ฟเวอร์ให้มันเสถียรก่อน ก็คือรอผู้พัฒนานะครับ เขาออกมาประกาศว่าเซิร์ฟเวอร์ปกติดีแล้ว สามารถเวลได้แล้ว ไม่มีการ rollback แน่นอนอะไรเงี้ยก็ ถ้าเพื่อนๆรอก็รอครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่อยากเวลก็เวลได้เลยนะครับทำ quest ได้เลยนะครับ แต่ว่าเรื่อง rollback อันนี้ก็ยังไม่ <laughs> การันตี ส่วนตัวผมก็ยังไม่อยากเวลเลยนะครับ รอแบบเล่นๆอะไรไปก่อนนะครับโดน rollback มาไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไปนะครับผม โอเค แล้วก็เรื่อง refund เนี่ยก็เนาะมันเป็นมารยาทของผู้เล่นนะครับ แล้วก็มันเป็นสันดานนะครับ <laughs> ใครที่ refund นี่แม่งน่าตบจริงทำให้ผู้เล่นหลายๆคนก็เดือดร้อนนะครับ อาจจะโดนแบนเป็นลูกโซ่เลยก็ว่าได้นะครับ แต่เรื่องเงิน M เนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยซีเรียส เขาไม่ค่อยเจาะจงไปถึงเงิน M แต่เขาอาจจะตรวจเกี่ยวกับคนที่ใช้ cash เกินผิดปกตินะครับ แบบ เติมเงิน refund แล้วดึงรถแม่งทุกรถในร้าน shop อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตรวจเรื่องนี้นะครับ ใครที่ refund ก็รู้ตัวนะครับ โดนแบนไปไม่ต้องไปโวยวายในกลุ่มนะครับผมก็โอ้ยโดนแบนทำไมโดนแบนได้ไงอะไรเงี้ยไม่ต้องไปพูดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ มาพูดสั้นๆแค่นี้แหละกลับมาพูดแค่5นาทีกว่าๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับ แล้วไข้จะแดกนะครับผมไข้ไม่จะแดกครับแดกแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นไข้นะครับ แล้วก็เสียงก็จะตื้อๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังแล้วมันขัดหูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นเกม Raycity และอยากติดตามข่าวสาร แล้วก็ trick ของเกมมากมายนะครับ ผมจะหาข้อมูลมาลงให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากแชร์กันนิดนึงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับเกม Raycity บ๊ายบาย บึ้นบึ้น <laughs>
セムが見ているスバルくんのこと、スバルくんがどれだけ知っているんですか。声優なんです。わからなくなった世界で助けに来てくれたこと、でも姉様を逃がすために魔獣に立ち向かっていってくれたこと、一番欲しかった言葉を一番言って欲しかった。
に一番言ってほしかった人が言ってくれたこと。